สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะส่องชีวิตพระเอกลูกครึ่งตาสวย บีบัณฑิต ตอนนี้เป็นคุณพ่อลูกสาม ส่องชีวิตอดีตพระเอก เก้าสิบ หันหลังให้กับวงการบันเทิงเต็มตัวสำหรับอดีตพระเอกดัง บีบัณฑิตสาวแก้ว หนุ่มลูกครึ่งไทยนิวซีแลนด์ ที่มีเอกลักษณ์คือดวงตา ที่บางครั้งก็มีสีฟ้าบางครั้งก็มีสีน้ำตาล สำหรับบีบัณฑิตฝากผลงานไว้มากมาย ทั้งพระเอก เอ็ม วี ถ่านไฟเก่าของเบิร์ดธงชัย ฉันจะอยู่กับเธอของอ้อมสุนิสา นอกจากนี้ก็ยังมีผลงานละคร เก้าอี้ขาวในห้องแดง สะใภ้จ้าว รอยมาร คู่ทนง พยัคฆ์ร้ายอมเพียง และระเบียงรัก ไม่หมดเท่านั้น บีบัณฑิตก็ยังเคยเป็น วี เจ Channel V อีกด้วย ปัจจุบัน บีบัณฑิตเฟดตัวหายหน้าหายตาจากจอทีวีไปทำงานส่วนตัว และได้แต่งงานกับภรรยาสาวสวยนอกวงการ และตอนนี้กลายเป็นคุณพ่อลูกสามแล้วล่ะค่ะ และวันนี้เราก็มีภาพของอดีตพระเอกดังคนนี้มาอัปเดตกันค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมกันเลยค่ะขอขอบคุณแหล่งข้อมูลจากสาวแก้ว ดอท ทรี และแหล่งข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ